ครับสวัสดีนะครับวันนี้เช้าวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทักทายกันตอนเช้านะครับ มี FC บอกว่า อยากให้ทำคลิปสอน พื้นฐาน นะครับในการฝึกกีตาร์เริ่มต้นนะครับ ก็ วันนี้ก็มานะครับเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเริ่มต้นนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้สำหรับ บุคคลที่ ไม่ใช่ว่าเริ่มจากศูนย์นะครับ ที่มีที่เล่นเป็นมาจับคอร์ดได้ อะไรได้นะครับ เล่นได้ นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองคือเริ่มต้นในการที่จะฝึก ท่วงทำนองฝึกโซโล่ฝึกอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยมาจะทำนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย แล้วมาดูคลิปนี้มาฝึกตามนี้อันนี้ไม่ใช่นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะเริ่มวอร์มนิ้วนะฮะเริ่มวอร์มนิ้วก่อนอันแรกนะครับ แต่ว่าผมได้100 ครั้งแล้วล่ะวันนี้ได้มาแล้วนะครับ100 ครั้งเนี่ยวันนี้ นะครับ ผมก็ฝึกนะครับทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ เพื่อเป็นการวอร์ม เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับนิ้วมือนะครับ เพื่อ เวลาเราเล่นเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ สิ่งหนึ่งเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ ที่เริ่มกีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์โปร่งก็ดีที่อยากจะ ฝึกในการ โซโล่นะครับ อย่างหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้คือผมใช้ประจำ คือน้ำมันมะกอกนะครับ มันก็มีน้ำมันสำหรับมันนะเขาเรียกอะไร orange หรือ น้ำมันมะนาวอะไรสักอย่างอันมันขวดหนึ่ง300-400นะครับมันแพงนะครับ ผมก็ไม่มีตังค์ซื้อผมใช้น้ำมันมะกอกนะครับ ใช้ในการชโลมสายกีตาร์นะครับมันจะทำให้มันลื่น แล้วก็จะรักษาสภาพของสายกีตาร์ไม่ให้เข้าสนิม ใช้ได้นานนะครับอย่างชุดนี้ผม น่าจะประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ 6-7 เดือนแล้ว เวลาผมเล่นเสร็จผมก็จะใช้น้ำมันมะกอกชโลมเอาไว้นะครับชโลมเอาไว้ มันก็จะไม่ทำปฏิกิริยาเนื่องจากว่าสายกีตาร์ไฟฟ้ามันเป็นเหล็กเป็นสายเหล็กนะครับ มันจะเข้าสนิมได้ง่ายถ้าเราไม่รักษานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่ คุณจะไล่สเกล ผมอยากให้ คุณมีเทคนิคนะครับ ในการแยกประสาทระหว่างมือซ้ายกับมือขวาก่อน นะครับซึ่งไอสิ่งที่ผมสอนสิ่งที่ผมแนะนำไป ผมได้รับการฝึกได้รับการเรียนรู้มาจากอาจารย์ของผมอีกทีนะครับ ซึ่งมันอาจจะถูกต้องไหมอันนี้ ก็ ไป ไม่แบบมันคนละ อาจารย์คนละหลักสูตรคนละครูนะครับ ซึ่ง ท่านอื่นเราก็ไม่ขอกล่าวถึงเราไม่ขอก้าวก่ายตรงนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือสูตรของผมที่ผมใช้สอนคนที่มาเรียนกับผมนักเรียนของผมนะครับ เริ่มต้นนะครับ การฝึกแยกประสาทนิ้วก่อน เฟสที่5นะครับ เริ่มจากเฟสที่5แต่ละช่องแต่ละนิ้วของมันนะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย นะครับ มันจะมี เฟสมีช่องของใครของมัน นิ้วก้อยถ้าใครใช้ไม่เป็นก็ต้องฝึกใช้นะครับสำหรับการเล่นกีตาร์ แล้วก็มือขวาการจับปิกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วการวางนิ้ว การวางบางคนก็อาจจะใช้สันมือนะครับวางที่สาย แบบนี้แล้วก็ ปลายมือลอยบางคนก็อาจจะเป็นแบบนี้ ใช้มือค้ำนะครับบางคนก็อาจจะใช้ทั้งสองอย่างเลยก็แล้วแต่ บางคนอาจจะ แบออกบื้อบางคนอาจจะกำบางคนอาจจะงออันนี้ลองไปหาความถนัดของตัวเองนะครับว่าตัวเองถนัดแบบไหนแล้วใช้แบบนั้นนะครับ โอเค การวางปิกเอียง 45 องศาโดยประมาณนะครับกับสายกีตาร์นี่นะแบบนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้วางนิ้วแบบนี้ นิ้วโป้งอยู่อย่างนี้นะครับ นิ้วโป้ง แล้วก็ อุ้งมือนะครับมันจะมีช่องว่างสำหรับสายหนึ่งนะครับมีช่องว่าง เริ่มต้นที่สายหนึ่งก่อนนะครับ การดีดนะครับ ดีดลง สลับดีดขึ้น สลับกันนะครับ ทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะคล่องจนกว่าจะทำได้ดี ให้ดีดให้ตรงกับจังหวะที่ นิ้วกดลง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นที่เราคล่องแล้วเราก็เพิ่มความเร็ว นะครับ จากสายหนึ่งนะครับถ้าเราได้แล้วสายหนึ่ง เราก็ลองมาสายอื่นดู เปลี่ยนสายนะครับเป็นสายสอง เริ่มสองสาย นะครับสองสาย พอสองสายได้แล้ว เริ่มมาสายที่3สายที่4สายที่5สายที่6จนครบทุกเส้น นะครับ การฝึกแบบนี้สำคัญมากครับสำหรับมือใหม่สำหรับน้องๆนะครับ เราจะแยกประสาทนิ้วคือเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างมือซ้ายกับมือขวา ไล่ขึ้นไล่ลง แบบนี้นะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง เราไล่ขึ้นใช่ไหม แบบที่สองไล่ลงนะครับ นี่นะ เริ่มจากนิ้วก้อยนะครับดีดลงก่อนนะดีดลงแล้วดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นสลับกันนะครับ จากนั้นก็ไปสายอื่น แบบนี้นะครับสองแบบก่อนนะครับ แบบฝึกสำหรับวันนี้นะครับ และมือขวานะครับเทคนิค เราอาจจะใช้สันมือวาง หรืออาจจะใช้นิ้วก้อยค้ำเพื่อช่วย ไม่ให้มือเราอ่ะลอยเกินไปนะครับ อย่างผมก็ใช้ พอดีดสายบนผมก็จะใช้นิ้วก้อยค้ำแล้วก็ลอยสันมือพอดีดสายล่างผมก็จะลอยนิ้วก้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ลอง นำไปฝึกดู ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยก็ถามมาในคอมเมนต์นะครับ มันจะช่วย ให้เราแยกประสาทแล้วก็ช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ ของมือซ้ายกับมือขวานะครับแบบฝึกนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป เรียนรู้เรื่องการไล่สเกล มันจะช่วยได้ แต่ถ้าเราไป ไล่เลยโดยไม่ฝึกความสัมพันธ์ของนิ้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นยากหน่อยมันเป็นอุปสรรคนะฮะ เพราะว่าแต่ละช่วง มันมีช่วงคอเนี่ยแต่ละจุดแต่ละเฟสมันมีโน้ตของมัน โดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับภาษาไทยเก่าๆนะครับเราก็ใช้เป็นโดเรมีแต่ สมัยใหม่ภาษาอังกฤษเราใช้เป็น C D E F G A B C D E F G A B C นะครับโน้ต A โน้ต B โน้ต C นะครับ ซึ่งเราต้องมาทำความเข้าใจอีกว่า A มันคืออะไร C มันคืออะไรนะครับ แล้วมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ นี่เรามาเรียนรู้กันอีกทีนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับคลิปนี้ ต้องขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ